นวาคม65นะครับ พฤหัสหวยออกวันพฤหัส นะครับ รัฐบาลเด้อพี่น้องเดี๋ยวเช็คระบบนิดหนึ่ง นะมันอาจจะ รีเลย์มาถึงอาจจะประมาณ1 นาทีเครื่องนี้วิ่งเร็วแต่ว่าเครื่องที่ไล่ไม่ขึ้นไง <laughs> พิมพ์ช่วยกันเด้อพี่น้องนะเช็คเดี๋ยวจะได้เทียบ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่มาตั้งแต่ ตุลาปลายเดือนตุลานะตุลาพฤศจิกา วันที่1ที่16ก็ผ่านมาว่าฟอร์มมันเป็นแบบไหนที่จะอธิบายให้เนาะรัฐบาลเด้อพี่น้องพิมพ์เด้อใครยังไม่แชร์แชร์ไปเฟซตัวเองห้ามแชร์ลงกลุ่มถ้าเห็นใครแชร์ลงกลุ่มจะลบต้นฉบับทันทีนะ เดี๋ยวเจอกันในวันจันทร์พุธศุกร์เดี๋ยวจะเอามาอธิบายความ นะรัฐบาลโอเคเนาะทุกคนเห็นแล้วคอมเมนต์เนาะ รัฐบาลนะเดี๋ยวตุลาเดี๋ยวอาจารย์ได้เอาลงไว้มาเนาะเนี่ยนะมันก็หลายหลายงวดที่หลายๆคนบอกว่าเลขไม่เข้าเนี่ย <laughs> มาดราม่าก็เยอะแยะเนี่ยอยู่ใส่นอเนี่ยที่ทับถมกัน แต่เอาไว้ไหมเนาะอ่ะ จะอธิบายให้ นะ ตุลา แถวล่างคือล่าง นะอาจารย์ก็บอกว่าในใบฟ้าให้เล่นบนล่างไปกลับทุกตัว นะครับอันนี้คือตุลาต่อไปพฤศจิกาไม่รู้ว่ากันยาอยู่ไหนเดี๋ยวมันอยู่ในเครื่อง นี้หรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ตุลาพฤศจิกานะตรงนี้ก็ อันนี้งวดนี้ที่คนไม่เล่นมาว่าศูนย์ดับ มันก็ออกศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับแล้วออก160ออกตัวเดิมด้วยและที่สำคัญรางวัลที่1นะครับมาทั้ง5ตัวผิดเปลี่ยนจาก6มาเป็น9นะครับนะนี้พฤศจิกาและที่ล่าสุดนะครับ นะใครดูไลฟ์สด งวดล่าสุดนะใครจำคำพูดได้ นะอาจารย์บอกว่า เด่น4หลักหน่วยและหลัก10มีโอกาสมาใครนงบน้อยให้เล่น4มีที่มี4ทุกตัวมันมีอยู่แค่4หางให้เล่นบทล่างไปกลับ ละครับแล้วก็เป็นถึงเป็นที่มาอาจารย์ถึงเอามาใส่ชุดรวยและก็ชุด เจ้ามือสะดุ้งนะชุดรวยเดี๋ยวเอาว่ากันทีหลังเดี๋ยวสรุปให้เห็นไหมชุดรวย อาจารย์ถึงเอามามี4ทุกตัว นะส่วนมากจะเอามาไว้หลักหน่วยแต่ไอ้4 6เนี่ย เอาไว้หลัก10กัน และยังไม่พอนะครับถึงเอามา โฟกัสที่4นะ บางคนก็ไปชอบ94 ไม่ชอบ64ว่าดับนะเนาะเจ้ามือสะดุ้งนะเดี๋ยวจะอธิบายจริงๆไม่เกี่ยวกับมันละวันนี้จะให้ใบฟ้า นะ ไปหลงลบออกหรือเปล่าเนาะเนี่ย บางคนก็จะเล่น94นะเห็นไหมวงเล็บให้ว่าตัดเล่นด้วยนะ ซ้ำเปิดแท่งนะแล้วคันแม่นไฮโลพี่น้องบอกขับปานนี้บางคนนะบางคนถ้าไม่มีเอา6มาใส่ด้วยก็ไม่ว่าถ้าเอาไม่เอา6มาใส่เนี่ยเขาก็จะว่า6กับ9ตัวเดียวกันอยู่แล้วอันนี้คิดว่า ยังไงมันอยู่ในตัวนี้แหละ64นะ94กับ69ตัวกันคือ69เท่านั้นในอาจารย์ว่าเพราะยังไง4มานะให้คิดนะ ยังไม่พอก็โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูนะซื้อมี4ทุกตัวตนไหม ถูกไหมใครดูไลฟ์สดอาจารย์ให้ดูลอตเตอรี่ไหมอาจารย์กลับหน้าลอตเตอรี่อาจารย์กลับหน้าอาจารย์ยังบอกอยู่ ถามว่าบางคนได้ไหมเกือบล้านแตกพูดตามตรงไม่พูดมากไม่ได้เกือบล้านแตกได้จุด นะล้านแตกได้6หลักนะถ้า7หลักมันก็เงินล้าน นะครับนะเกือบล้านแตกนะ ถ้าออกเป็นตัว94นะ694นะครับหรือ ทำไมอาจารย์ชอบ6ดูสังเกตเลข3ตัวในใบฟ้างวดมิที่ผ่านมาเดี๋ยวจะเทียบให้ทำไมมีแต่6มาเพราะชอบ6ทำไม6มาเยอะแยะ เห็นไหมเอา6มาเป็นหลักร้อยหมดเลยนะครับนะคนออกมันคือเป็นตัวเด่นมากๆมี6เท่านั้นแหละนะ ถ้าเป็น6 4 7หรือ6เป็นอยู่เป็นหลักร้อยนี่มันล้านแตกนะครับนะล้านแตกอันนี้เราให้ฟังนะครับคือฟอร์ม มันจะเดินไหมอ่ะงวดนี้พร้อมหรือยัง <laughs> พร้อมแล้วนะ อยากจะว่าเขาดูให้คิดไปนั่งคิดตาม และฝากนิดหนึ่งนะครับอย่า ไปคิดอย่าไปใส่ใจกับเลขดับนะ ใครคิดเลขดับมันไม่มีในกองฉลากนะครับมันเขาใส่ ลูกทุกตัวนั่นแหละจาก0ถึง9นะครับเราเปิดนิดหนึ่งถ้าใครออกจากวงเวียนนี้ได้นะ มันจะมีโอกาสมากกว่า ถ้าเราไม่ชอบเราก็ซื้อน้อยลง น้อยกว่าเดิมแล้วเราไปซื้อตัวที่เราชอบมากก็ได้อย่างนั้นถูกอยากจะบอกอยู่ตลอดเวลาอ่ะงวดนี้นะครับ ประจำวันที่1 ธันวาคม 65เห็นบ่พี่น้อง นะสังเกตชุด3ตัว ชุด3ตัวก็คือแถวบน นะครับงวดนี้เด่น3นะ ชวดนี้ฟังปาก นะหนักที่สุดก็คือแถวบนหรือเลขท้ายเลข3ตัว นะครับ โอ้เนาะ ถามว่าแถวล่างก็เด่นนะครับทุกคนมันเป็นไปได้ในชุดนี้ถ้าใครติดตามมาก็ถูกยาว นะเล่นบนล่างไปกับอาจารย์เป็นคนทำอาจารย์ก็กันใน6หางนี้ถ้ากลับมันก็เป็น12ถูกไหมถ้าเล่นทั้งบนทั้งล่างจะ24 24อาจารย์จะซื้อไว้ตัวละ500ทุกตัวมันจะอยู่ที่ 12,000ใน24หางตัวละ500จะบอกทุกครั้งเพราะอาจารย์จะเอาตัวกันตัวนี้ไว้และ มาหนักในส่วนเลขท้ายเลข3ตัวจะบอกทุกเทียมักบ่พี่น้องแบบนี้มักบ่ เดี๋ยวรอชุด เจ้ามือสะดุ้งหรือชุดวัดใจกองฉลากเม็ดเดียวนะมันอยู่ในชุดนี้แหละแต่ทุกคนยังดูไม่ออก นะครับแต่ทุกคนยังดูไม่ออกนะเพราะนั้นถ้าดูไม่ออกก็เล่นทุกหางหรือให้หนักในหางเลขท้ายเลข4ตัวมันมีอยู่ในชุดนี้ตลอดนะที่อาจารย์เอาไปเป็นเลขเด็ดเพราะนั้นนะใบฟ้านี่เป็นพระเอกนะครับ เนาะเห็นเนาะ มักบ่ ชอบบ่พี่น้องมักบ่มักบ่ <laughs> มักบ่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะมีโอกาสไปเดี๋ยวจะไปซื้อที่กองฉลากนะลอตเตอรี่อย่างละ10ใบก่อน นะข้างนอกมันอาจจะมันแพงวันนี้มันมีแต่หวยใบละ120เลยไหม2ใบ240แต่ก็ซื้อมาในชุด3ตัวไปนะครับ ชอบดูหวย หวยลาวดูที่ไหน หวยลาวเอาออกวันนี้วันเสาร์มันจะไปออกอะไรหวยลาวก็ดูวันจันทร์พุธศุกร์นะดูในเพจนี่แหละ <laughs> ที่สถานกดติดตามเพจไว้นะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้นะอาจารย์จะไลฟ์จันทร์พุธศุกร์ วันนี้มีนัดนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ติดธุระนะครับหูเนาะ นะชอบไหมพี่น้อง เปิดใจนิดหนึ่งว่าจะให้อาจารย์เป็นผู้นำไหมบางคนเขาติดตามมานานเขาก็ปลดเปลื้องหนี้สินนะครับ นะให้เปิดใจนิดหนึ่งนะมันไม่มีเลขดับถ้าใครว่าเลขดับมันก็ ปิดโอกาสตัวเองนะมันดับ นะครับหน้าที่ของเราคือทำตามที่อาจารย์บอกนะให้เปิด นะเปิดดวงตัวให้กับตัวเองนะครับนะบอก เจ้ากรรมนายเวรเขาเปิดให้ด้วยนะ ที่อาจารย์บอกเมื่อวานก็ไลฟ์ให้บอกว่าวิธีการตัดกรรม นะทำตามใครติดใครขัดอะไรแล้วมาเล่นเลขอาจารย์ ไป ได้ นะชีวิตกับ ตลบัดแน่นอนนะครับนะตามนี้เด้อ